โอเคผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ก็มาส่งกันแล้วนะกับเรื่อง One Piece เนาะเป็นอะไร500คำถามนี่แหละตอนแรกอะเราบอกกันเลยว่า ตอนที่เราเห็นเขาแบบคนในกลุ่มเขาได้กันแล้วแบบเขาได้เล่ม99กันแล้วเขาได้อันนี้กันแล้วแต่เราแบบเรายังไม่ได้ใช่ไหมเราก็ทักไปหาสยามเขาทางไลน์ว่าแบบทำไมของผมแบบยังไม่จัดส่ง <laughs> แล้วพอแบบมาตอนดึกปุ๊บเอาเขาจัดส่งให้เลยก็คือแบบไวมาก <laughs> โอเคเดี๋ยว เราก็จะมาแกะกันเลยนะว่ามันจะเป็นยังไง ก็คือมาส่งตั้งแต่เช้าแล้วก็คือแบบรอมาอัดคลิปเนี่ย โอเคขาดทะลุหมดเลย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ โอเคคือมันเป็นขนส่ง J&T นะตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจว่าอะไรวะเราสั่งอะไรมาว่า J&T โอเคเดี๋ยวเราขอแกะก่อนเลยนะ โอเคโอเค พรีเมียมมากสวยมากโอเคเก็บ bubble ไปก่อน ก็จะเป็น novel เนาะเดี๋ยวขอเอา novel ของเรามาก่อนว่ามัน เล่มเท่ากันไหม เห็นไหม ก็เล่มเท่ากันเลยนะเป็น novel heroine นะไม่รู้มันเกี่ยวกับอะไรก็น่าจะเกี่ยวกับผู้หญิงแหละโอเคส่วนนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดเนาะเดี๋ยวใส่ซองไว้เลยก็เอามาตั้งโชว์เนาะส่วนเล่ม99นี่สั่งไปแล้วแต่มันยังไม่มาส่งวันนี้นึกว่าจะมาส่งพร้อมกันนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเห็นไหมสวยมากเลยมีนามิวีวี แฮนค็อกกับเพโรนาเนาะก็จะเป็น novel heroine ไม่รู้แปลว่าอะไร <laughs> โอเคส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเล่มเนาะเดี๋ยวขอแกะก่อนเลย โอเคก็แกะเสร็จแล้วนะเล่มนี้เดี๋ยวขอดูข้างในก่อน ก็โอ้ยสวยมากเลยเป็นแบบพรีเมียมมากเลยรูปเล่มอ่ะมันจะเป็นแบบแวบๆแล้วก็แบบนูนๆออกมาเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม มันเป็นเหมือน novel รอเลยนะก็เป็นเหมือน novel หลังๆเนี่ยเขาทำดีมากเลยนะของสยามเนี่ยอย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบนูนๆเหมือนกันเนาะส่วน novel S เนี่ยก็เป็นนูนๆเหมือนกันเนี่ยมันแบบนูนๆแล้วก็เป็นแบบ แวบๆด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็มีหมวกฟางด้วย โอเคขอดูปกหน้า ปกหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เป็นแบบตัวละครผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนอันนี้สวยมากเลยอะ โอ้โหใครเป็นแฟนวันพีซต้องจัดแล้วนะเห็นไหมมีนามิด้วยเป็นแบบ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ยโอ้โหอย่างนี้เลยนะ แบบกางออกมาได้นามิกับโรบินส่วนข้างหลังนี่เป็นไม่มีอ่ะ เอาไม่มีเอาแล้วแฮนค็อกหายไปไหนอ่ะ มีแค่2อัน โอเคส่วนข้างในนี่ก็จะเป็นพวกเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ คือเรายังไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวกับอะไรก็น่าจะเป็นพวกผู้หญิงนี่แหละก็ยังไม่อ่านเนาะราคาเต็มมัน210 บาทนะแต่เราซื้อมาเท่าไหร่วะ100จำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงทีหลังนี่คือเราเปิดพัดลมนะมันได้ยินไหม ปิดก็ได้โอเคส่วนอันนี้ก็จะเป็น One Piece 500 Quiz Book เนาะก็คือเป็นแบบ500คำถามอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับ One Piece นี่แหละ เดี๋ยวขอแกะแป๊บหนึ่ง โอเคมาก็แกะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวขอพูดอันนี้อีกหน่อยนึงแล้วกัน ก็ โปสการ์ดนะก็จะเป็นแบบด้านนะเห็นไหมก็จะเป็นนี่ก็พูดชื่อตัวละครไปแล้วแหละ แต่อันนี้คือโรบินนะ คือเราเพิ่งสังเกตนะเพราะมันไม่ได้มีต่างหูเนาะ โบอาแฮนค็อกอะมันจะมีต่างหูเนาะ คือแบบดูไกลๆก็แบบนึกว่าแฮนค็อกนะ โอเค ส่วนข้างหลังก็จะไม่มีอะไรแล้ว เราก็จะใส่ซองเก็บไว้เนาะ โอเค ส่วน ตรงตัวเล่มเนี่ยก็จะเป็นแบบแวบๆเลยเนาะ ก็บอกไปแล้วเนาะ นี่ Novel Heroine อ๋อ อ่านว่า Heroine Heroines นี้นั่นเอง ก็ข้างหลังจะเป็นมงกุฎ ส่วนราคาก็พูดไปแล้วเนาะ210 บาท โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็น นิโคลโรบินนะ เขียนชื่อไว้ด้วย เป็นนิฟิลตารีวีวีเนาะ จะเป็นแบบ แวบๆเลย จะเป็นนูนๆออกมาเนี่ย มันจะแบบหนืดมือนิดหน่อยนะ ส่วนข้างในนี่เรายังไม่รู้เนื้อหาเนาะ โอเค ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น พูดไปแล้วนะ ก็จะเป็นนามิเนี่ย เป็นช้อปปิ้งกับ อะไรอะโรบิน <laughs> ลืมกดลืมชื่อ คนเขียนเรื่องนี้ก็น่าจะไม่ใช่อาจารย์โอดะแหละมั้งพวก spin-off เนี่ยอาจารย์เนี่ยเห็นไหม อาจารย์อะไรอะจุนเหรออิซากะ ก็ลายเส้นไม่ค่อยเหมือนเลยนะ เห็นไหมเนี่ย หรือว่าเขาตรงใจว่าให้มันเป็นอย่างนี้ โอเค ส่วนข้างหลังเนี่ยเราเพิ่งมาสังเกตนะก็จะเป็น เพโลน่านี่เห็นไหมชุดสวยมากเลยอะ แล้วก็เป็นวีวีนั่นเองเป็นชุด เจ้าหญิงนะเป็นเจ้าหญิงอาราบัสตาเนาะส่วนข้างในเราขอไม่เปิดเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันแบบเป็นยังไงเนาะโอเค ก็เก็บไว้เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันเลยนะอันนี้คือแบบ รูปเล่มนี่คือแบบสวยมากเป็นแบบพรีเมียมพรีเมียมเลยเห็นไหมมันจะแบบสีทองมันจะแบบวิ่งวับวิ่งวับเลย ก็จะเป็นศึกตอบปัญหาอะไรศึกตอบปัญหาอะไรวะศึกตอบปัญหา500ข้อที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของแฟนวันพีซทุกคนนะจ๊ะโอเคก็เป็นเรื่องโดย อิจิโร่โอดะนี่ก็จะเป็น ลูฟี่นะกำลังกำหมัด <laughs> เป็น500 quiz book เนาะจะเป็น500คำถามนะเขามีเฉลยให้ด้วย แล้วก็ เป็นคือรูปเล่มอ่ะมันจะไม่ใช่แบบสันแบบเหลี่ยมๆคมๆเนาะมันจะเป็นแบบเหมือนมังงะยายบะอะไรอย่างนี้เลยเนาะโอเค ส่วนสันนี่ก็แวบมากเลยนะแบบ รูปเล่มพรีเมียมน่าเก็บมาก ส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบอะไรอะ quiz เป็นแบบคำโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยคิวที่300 quiz ที่400พูดว่าไงอะไรอย่างงี้โอเค ส่วนราคานี่250เนาะถ้าซื้อในเว็บก็218 บาท เป็น Green Paper นั่นเอง โอ้โห ลงทุนจัดๆนะ แต่ราคานี่แบบถูกมาก ก็ไม่ได้ถูกมากอะไรขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวรู้ตรงนี้ก่อนเลย เป็นโกดีโรเจอร์นี่ก็ลองหาดูสิค่าทุกอย่างทุก <laughs> ข้าได้เอาทุกสิ่งทุกอย่างไปไว้บนโลกนั้นแล้ว blah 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 โอเค ส่วนข้างในนี้คืออะไร One Piece เนาะ500 Quiz Book อะไรเนี่ย มาตามหาแพนด้าแมนที่ซ่อนตัวอยู่ในภาพด้านล่างนี้กันแพนด้าแมนก็จะเป็นตัวนี้เนาะเป็นเหมือนแบบตัวละครปริศนาสักอย่างเนี่ย ดูเฉลยที่หลังปก เดี๋ยวขอหาก่อนนะ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวขอ ดูทีละนิดทีละนิดเลยนะ คือตัวมันจะเล็กไหมอ่ะ โอ้เราว่าตัวเล็กแน่เลยมันกวนตีนแน่เลย <laughs> เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะ อ่ะเราเจอแล้วทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นตรงนิ้วเราไหม เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมมันเล็กมากเลยนะ ส่วนข้างหลังถูกด้วยตรงนี้ อยู่ตรงมุมขวาบนของภาพยังไงล่ะแพนด้าแมนคือใครก็เอาไปอ่านเองนะ <laughs> ไม่อยากอ่านให้อย่างนี้เนาะโอเคเดี๋ยวขอเปิดข้างในกันเลยจะเป็นภาพสีเนาะโอ้โห สวยมากเลยขอเอาเนี่ยไปก่อน โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเป็นลูฟี่แน่จริงก็เข้ามาเลยสนุกกับ quiz battle ด้วยวิธีเล่น3แบบ แบบที่1เดี๋ยวขอดูขออ่านด้วยกันนะเราหนาวมากเลยแล้ว น้ำลาย <laughs> เราหนาวมากเลยนะคือ พัดลมไม่รู้มันเข้าได้ยินเสียงเข้ากล้องไหมนะโอเค ก็จะเป็นพาเพื่อนๆมาตอบปัญหาด้วยกันเพิ่มพูนความรู้เรื่องวันพีซให้ล้ำลึกโอเค เล่นตอบปัญหาเพื่อเพิ่มเงินรางวัลกันเถอะเงินรางวัลอะไรวะ ภาพคือแบบภาพสีสวยมากเลยนะเห็นไหม เห็นไหมก็เป็น ลูฟี่ก็เป็นแบบภาพนี้คือแบบทุกคนก็น่าจะเห็นบ่อยแหละ โอ้โห slow quiz slow quiz อะไรวะเนี่ย slow quiz เอ้ามันไม่ใช่ซันจิเหรอ ทุกคนมันไม่ใช่ซันจิมันเป็นโซโลเอ้าแต่หน้าเป็นซันจิ ว่าเขาพิมพ์ผิดหรือว่าเขาจงใจหรือยังไงเราไม่ทราบ จงดูภาพวาดตัวละครหลัง2ปีอะไรอะ2ปีให้หลังสงครามสุดยอดที่ด้านบนนี้แล้วบอกจุดที่เปลี่ยนไปของ แต่ละภาพนั้นด้านซ้ายจุดไหนสิอ๋อ ก็ให้ดูข้างบนแล้วก็บอกว่าไอ้สีตัวเนี้ยมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอนี่ไงตรงแผลนี่ไง แล้วก็ตรงตานะตรงตา ส่วนซันจินี่ เขาแบบ เสยผมอะผมที่มันลงมาคนละข้างนะอันนี้ก็รู้กันดีอยู่แล้วส่วนชอปเปอร์นี่หมวกเขาเปลี่ยนไปเนาะ ก็ไม่มีอะไรส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็น แผลใหญ่ที่กลางอกโอเค รอยบากที่ตาซ้ายโอเคก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วถ้าเคยดูเมะหรืออ่านมังงะมานะ ก็จะเป็นตำแหน่ง ขมวดคิ้วคำตำแหน่งคิ้วม้วนก็ คิ้วซันจิมันจะม้วนไปทางเดียวกันก็คือตลกมากเลยอะ โอเคส่วน ชอปเปอร์นี่ก็จะเป็นรูปร่างของหมวกที่สวมโอเค แต่เขาแล้วมันไปซื้อหมวกจากไหนมาวะ <laughs> โอเค อันนี้คือแบบฉบับง่ายๆเนาะโอเคส่วนฉบับ ล้ำลึกก็อยู่ตรงนี้แล้วโอเคหมวดมังกี้ดีลูฟี่ ควิซที่1ถึง52โคตรเยอะ โอเคแล้วก็จะเป็นแบบสารบัญอะไรอย่างนี้มั้ง เห็นไหม วิธีเล่นนะวิธีเล่นเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่า เนี่ยเงินรางวัลอ๋อนี่มีเงินรางวัลให้ด้วยถ้าตอบถูกโอ้โห เป็นแบบเหมือนเป็นเกมอะไรอย่างนี้เลยนะเห็นไหมเงินรางวัล3ล้านเป็นลูฟี่ออกทะเลหลังจากเอสกี่ปี น่าจะ3มั้ง ใช่ไหม ตอนที่เอสอายุ17ลูฟี่อายุ14มั้ง ไม่รู้นะ ใช่ป่าวว่ามันออกเรือตอน17หรือ19วะ 19หรือ17วะจำไม่ได้อะ ลูฟี่กินข้าวที่ร้านของมากิโนะ <laughs> จ่ายเงินด้วยวิธีไร น่าจะอย่างนี้มั้งไม่รู้อ่ะ จ่ายด้วยสมบัติอ๋อ กิน <laughs> กินฉันขอกินแล้วจ่ายด้วยสมบัตินะ นี่ไง3 ปีถูกด้วยโอเคส่วนอันนี้เนี่ยวิชากินทั้งที่นอนอยู่อ๋อที่มันแบบนอนอยู่แล้วมันก็กินไปด้วยอะไรอย่างนี้โอเคก็สนุกมากนะเราให้ดูแค่3ควิซ4ควิซก็พอเนาะก็ถ้าใครอยากรู้ถ้าใครเป็นแฟนวันพีซเนี่ยก็ แบบอยากแบบทบทวนตัวเองหรือแบบอยากแบบท้าทายตัวเองก็ไปหาซื้อมาอ่านนะเล่มละ218 บาทเองก็คุณภาพนี่แบบคุ้มมากเลยนะมีตั้ง500ควิซเลยนะไม่รู้เขาจะมีเล่ม2มาไหมนะ โอเคเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อก็จะเป็นควิซเหมือนเดิมนั่นแหละนี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย <laughs> ใครวะเนี่ยโอเคส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน เนี่ยก็เป็นเหมือนเฉลยโอเคก็ไม่มีอะไรแล้ว คุณภาพนี่ดีมากเลยนะเห็นไหม โอเคเดี๋ยว ขอใส่ซองก่อนไม่รู้จะใส่ซองได้ไหมนะ โอเคก็มาแล้วนะเดี๋ยวขอใส่ซองก่อนนะคือซองที่เราใช้สำหรับใส่โนเวลที่มันแบบเล่มเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะเป็น14 คูณ 26มั้ง คือมันคูณ24หรือคูณ23คูณอะไรก็ได้นะที่มันแบบให้มันยาวกว่าไอ้ตรงเนี้ย ส่วนไอ้อันนี้เดี๋ยวขอใส่นี้ให้เสร็จก่อนเนาะ โอเคมันก็จะประมาณนี้เลยนะมันก็จะเกินมาหน่อยแต่ถ้าเป็น15เนี่ย มันจะใหญ่กว่าแล้วแต่13นี่เราไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงแต่ใส่อันนี้ก็ดีแหละ คือที่เราซื้อมาเราไม่ได้จงใจนะคือเราแบบซื้อมาแล้วว่ามันจะใส่ของวิบูลย์กิจได้แต่มันแบบบางเล่มมันก็แน่นบางเล่มมันก็ได้อะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวขอใส่ซองไว้ก่อน เราก็จะไม่ได้ไล่อากาศเลยมากเนาะเพราะเราไม่ได้อยากให้อะไรมันขนาดนั้นเราแค่ไม่ให้ฝุ่นมันเกาะเฉยๆโอเค ส่วนอันนี้เนี่ยคือมันมีปัญหามากเลยนะอันนี้เราเพิ่งซื้อมาเนาะเพราะว่าเราจะเอามาใส่วันพีซบู แล้วมันแบบมันใส่ไม่ได้มันใส่ตรงนี้ได้นะแต่มันแบบ มันยาวไม่ถึงอ่ะบางเล่มเนี่ยมันหนาอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบ คือถ้าใครจะซื้อสำหรับใส่พวกอันนี้นะก็ต้องเป็นแบบ17 คูณ 26 27อะไรอย่างงี้เลยแต่เราแบบซื้อมาแล้วมันใส่ไม่พอมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยมันใส่ไม่สุดอ่ะมันคือมัน17อันนี้คือ16 คูณ 20 20เท่าไหร่วะ20กว่าๆนะแต่มันไม่ถึง26 27แน่นอนอ่ะถ้าใครจะซื้อนะก็ซื้อให้มันใหญ่กว่านี้นะเนี่ยมันก็เป็นข้อผิดพลาดของเราเลยแต่เรามีวิธีแก้อยู่นะ <laughs> ก็คือแบบ ให้มันคุมไปเฉยๆเนาะก็เดี๋ยวขอแกะออกมาก่อน ก็ให้มันคุมไปอย่างนี้เฉยๆโอเคก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็ เอากรรไกรมาตัด <laughs> ให้มันคุมเฉยๆส่วนข้างล่างนี่ก็ปล่อยมัน ไปเลยนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ค่อนข้างแน่นเลยนะเพราะมันเป็นขนาดที่มันแบบพอดีเป๊ะๆเลย โอ้ยใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้ย ใส่ไม่ได้เลย คือทุกคนได้ยินเสียงพัดลมไหมเราเปิดพัดลมนะ เสียงเราก็พูดเบาด้วยนะเพราะโอ๊ยใส่ไม่ได้ ขอเคลียร์กับไอ้นี่สักพักก่อนนะ โอ้โหโอเคโคตรนานเลยกว่าใส่ได้ แล้วมันใส่ไม่สุดด้วยนะเห็นไหม มันก็จะใส่ได้ประมาณเนี้ยอ่ะ โอเคก็จะใส่ได้ประมาณนี้ส่วนตรงท้ายนี่ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะว่าเราก็ใส่ไปอย่างนี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาเท่านี้เนาะก็เดี๋ยวขออันนี้ก็เอาไปเก็บใส่ซองไว้เนาะก็คลิปนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเราแค่มา unbox ให้ดูเฉยว่าแบบ ว่ารายการ unbox เนี่ยมันเป็นรายการที่เราแบบทำมาเฉยว่าแบบเรามีอะไรบ้างในแบบเดือนนั้นๆในวันนั้นๆอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาเท่านี้เนาะก็รีวิวไปนิดหน่อยนี่แหละโอเคบ๊ายบายเนาะถ้าใครอยากได้ก็ไปหาซื้อนะที่สยามอินเตอร์คอมิกเนาะก็ช่วยสนับสนุนเขาเยอะหน่อยเขาจะได้แบบซื้อลิขสิทธิ์วันพีซมาเยอะเนาะสำหรับแฟนวันพีซนะโอเคก็บ๊ายบายนะคืออย่าไปอ่านเทียนกันเลย